สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับในวันนี้เราพบกันในเรื่องการใช้ทอมณโฑ ทอมณโฑนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับทอทหาร แต่จะมีหัวแตกที่หัวนะคะ หรือหลายคนเรียกว่าทอทหารหัวแตกนะคะ ง่ายๆเลยคือ ตรงหัวนั้นจะมีหยักนั่นเองค่ะ ทอมณโฑอ่านออกเสียงได้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือชุดที่หนึ่ง ทอมณโฑออกเสียงดอเด็ก เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ มีคำอะไรบ้าง บัณฑิต ขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กลองบัณฑะ บัณฑุ เหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ และนี่ก็คือลักษณะของทอมณโฑออกเสียงดอ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ บัณฑิต ขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กลองบัณเดาะ บัณฑุ เหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ เก่งมากๆเลยค่ะ กอไก่ ออกเสียงเป็นดอ ดอเด็กนะคะ เมื่อเป็นคำตาย เช่น บัณฑิต ซึ่งแปลว่า นักปราชญ์ หรือผู้จบการศึกษาระดับปริญญา ตันดุละ ซึ่งแปลว่า ข้าวสาร บัณฑุ แปลว่า สีเหลือง บันเดาะ บันเดาะมีสองคำด้วยกัน คำแรกนะคะคือตัวกอไก่การัน บันเดาะกอไก่การัน แปลว่า กระเทย หรือขันทีนั่นเองค่ะ ส่วนบันดอกวอแหวนการัน บันดอกวอแหวนการัน คือกลองเล็กๆชนิดหนึ่งที่พวกพราหมณ์ใช้ในพระราชพิธี เช่นคำว่าไกวบันดอก ลักษณะเช่นนี้นะคะ บุณฑริก แปลว่า บัวขาว หรือดอกบัวที่มีสีขาว มณฑป แปลว่า เรือนยอด สำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราพบกันในเรื่องของการใช้ทอทอมณโฑออกเสียงทอทหารกันค่ะ